สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะ วันนี้ก็อยู่หน้าอาคารเรียนนะครับ โรงเรียนศรีเกษตรวิทยานะครับ พอดีมันมีปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ เมื่อคืนฝนตกนะ ตกเช้าๆนะ แล้วจะมาดูอะไรนะครับผม ก็คือหอยทากนะครับ หอยทากจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม บริเวณสวนหย่อมนะ สวนหย่อมนะครับ วันนี้ไม่ค่อยเยอะ ทุกครั้งที่เห็นเยอะนะครับ นี่นะครับ หอยทาก มันจะอยู่บริเวณอันนี้นะครับ นี่ครับ หอยทาก ออกหากินนะ ตัวนี้ใต้ต้นไม้ นี่ หอยทากนะ เยอะมากครับนะ เยอะมาก ใครกิน ใครเอาไปทำเครื่องสำอางก็ยังไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาออกมากินอะไรนะครับ นะ ตัวนี้ นะ ตัวนี้นะครับ ดูครับ หอยทากนะครับ ตัวนี้ โอเค ดูไปนะ ขึ้นมาต้นไม้ โอ้โห มีอีก นี่ มีอีกนะ มีอีกนะครับ นี่ต้นไม้ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ ว่าจะมีไหมครับ นะ ดูต้นอื่นนะครับ ตอนนี้ต้นไม้เล็ก โอเค ก็มีอยู่ครับนี่ นะ หอยทากนะครับ หอยทาก อยู่บนกิ่งไม้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นอื่นๆเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ ต้นนี้มีไหม เออ ต้นนี้ไม่ค่อยมี มีแต่อยู่ใบนะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อน โอ้ นี่กำลังขึ้นนะ นิ่งครับ นิ่งนิ่งนะ ไม่ขึ้นนะครับ หอยทาก ดูก่อน โอเคนะ ถือว่ายังน้อยอยู่วันนี้นะครับผม มาดูก่อน โอ้ นี่บริเวณนี้ นี่ หญ้านะครับ นี่ หอยทาก นี่นะครับ เยอะอยู่ครับ บริเวณนี้นะ ฝนตกก็ออกมาหากินครับนะ เยอะนะครับนี่ โอเค โอเคนะ ก็ฝากชมปรากฏการณ์ธรรมชาติของหอยทากนะครับผมนะ คลิปนี้ โอเค โอ้โห ยังเยอะอยู่ครับ ยังเยอะนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับนะ ที่ชมนะครับ ปิดท้ายด้วยหอยทากขยับไหม ยังไม่เห็นมันขยับเลยครับ ก็จะตั้งกล้องให้มันขยับ มันขยับ มันขยับไม่ให้ดูเลยนะ เยอะมากครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม